นะครับเมื่อกี้ก็สอดสายด้านนอกครับเพราะว่าคันแรกยังไม่เสร็จนะครับนี่ให้ช่างชิวออกนอกร่มหน่อย <laughs> มุดใต้มุดกลางแดด <laughs> ออกนอกร่มหน่อยนะครับครับ เดี๋ยวก็เอาเข้ามาข้างในแล้วนะครับคันนี้นะ นี่เป็นตัว Z นะครับตัว Z ปี2022นะ เอาข้างใน ก็เริ่มทำเลยนะครับ เมื่อกี้คันแรกยังไม่เสร็จนะครับก็เลยสอดสายด้านนอกนะครับ เข้ามาแล้วก็มาเดินต่อนะครับ เพราะพื้นที่เราไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับ ก็ถอดฝาออกมานะครับแล้วก็ติดตั้งก่อนนะครับว่าสายสอดเสร็จแล้วเนาะ ไม่ได้ถ่ายนะครับพอดีวันนี้รถเยอะหน่อยนะครับก็เลยทำไม่ค่อยทันนะ ครับก็ มีคลิปแบบละเอียดอยู่นะครับคลิปนี้จะเร็วหน่อยนะไม่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนนะครับ ก็เจาะสปริงนะครับเจาะใส่สปริงนะ เราใส่เลยนะสปริงที่ให้ไปจะพอดีเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะไม่ต้องดัดไม่ต้องอะไรเพิ่มเลยนะเสียบเข้ารูนะ ก็เกี่ยวลงล่างนะ ก็คือได้เลยนะตรงนี้นะง่ายๆ นะครับเห็นไหม อย่างนี้เลยนะครับ เปิดก็จะฟรีได้แบบนี้เลยนะ ครับนี่ก็ติดตั้งกรเสร็จแล้วนะ ประมาณนี้นะครับก่อน ก็สปริงครับ ใส่น็อตผู้เมียนะครับร้อยน็อตสเตนเลสนะครับตัวนี้ เราก็ไปติดตั้งกันนะ ใส่ท่อหดนะครับ เชื่อมบัตรจีนะครับ แล้วก็ใส่ท่อหดท่อกระดูกงูนะครับ หุ้มไว้ทุกจุดนะครับ แม้จุด บางสายตานะครับ ก็หุ้มนะครับท่อกระดูกงูนะ นี่ก็เหลือแค่นี้ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับคันนี้นะคันที่สองสำหรับวันนี้นะครับ นี่ครับก็ กล่องกันไฟย้อนอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างในนะ เรายัดไว้นะครับ แล้วก็ปิดจุดอย่างดีนะครับ สอดเข้าไปเข้ามานะครับ เห็นไหมตรงนี้นะ เฮ้ยกล้องสั่นเลยตรงนี้นะครับ ปิดจุดอย่างดีนะครับ มีกล่องกันไฟย้อนนะครับ แล้วก็ใช้ฟิวแท็บนะครับ ใช้ฟิวแท็บนะ รวบสายไฟก็เดินเนียบๆนะครับ รวบสายไฟเอาเก็บให้เนียบๆนะครับ เดินมาสายเดิมนะครับ ล็อกฝาท้ายกันไฟท้ายหายนะครับ isuzu
สนใจอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อตามนามบัตรได้เลย ล็อคฝาท้าย กล่องกันไฟย้อนกล้องบันทึกหน้าหลังเซ็นเซอร์กะระยะอะไหล่ประดับยนต์ ไฟ LED หรี่เลี้ยว-เบรคถอยป้ายไฟป้ายเชียร์ GPS ติดตามรถสตาร์ทรีโมทพุชสตาร์ทโซลาร์เซลล์นะครับ ก็สอบถามได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ